นี่เปลี่ยนโครงสร้างหมดเลยนะคะ เพราะว่าปีก่อน ๆ จะเป็นกะเพราเอย โหระพา
อ๋อค่ะ เพียงแต่ว่าเราเอ่อไปปลูกกะเพราโหระพาที่นู่นค่ะ
ทางฝั่งโน้น
ค่ะ เพราะว่าไอ้ไอ้พลาสติกตรงเนี้ยค่ะ คือเขาเก่ามากแล้ว ทีนี้กลัวว่าถ้าช่วงที่มรสุมมากลัวว่ามันจะเปิด
อ๋อค่ะ
ก็
ก็เลยเอาที่มัน
ก็เลยก็เลยเอาตรงอันนั้นเขาคือเขาต้องอยู่ข้างในนะคะ ก็เลยไปลงทางโน้น อันนี้มีโครงการอ่าจะเปลี่ยนพลาสติกนี่คือหลายปีแล้ว
อืม
จริง ๆ แล้วถ้าเป็น ถ้าเขาแบบว่าทำอันนี้จริงๆอะแค่เขาอยู่ได้แค่ห้าปีเองค่ะ แต่ของเราเนี่ยอยู่เป็นสิบแล้ว
อ๋อค่ะ
ถ้าเราปลูกสตรอเบอรี่เราต้องเปลี่ยนตั้งนานแล้วค่ะ ค่ะประมาณนั้นค่ะ
อ๋อ เยอะเหมือนเดิมนะหลายประเภท
เหมือนเดิมค่ะ
หลายต้น
พริกเห็นยังคะคุณพี่ คุณ
พริกเหรอคะ?
พริกเอ่อต้นพริกอะค่ะ
เห็นตรงฝั่งไหน เอ่อ ตู้นู้นสิคะ พริก
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นกระถาง
เอาเป็นกระถางที่จะขาย
ค่ะ ค่ะ เป็นกระถางที่จะขายดอกเต็มเลยเห็นไหมคะเนี่ย
อ๋อต้นพริก อ๋อ โอ้โฮ
นั่นแหละค่ะ
อา นี่ถ้าไม่เห็นเองแล้วไม่เชื่อเลยนะคะเนี่ย พริกอะไรคะ?
พริกกะเหรี่ยงดอยค่ะ
อ๋อโอ้โฮ
พริกกะเหรี่ยงดอย
แซ่บ
อันนี้เขาจะแบบว่าอ่าลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ ลูกเล็ก กินกับแหนมกินกับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะออกแบบหอม แล้วก็ส่วนมากคนเขาจะซื้อไปโชว์ เพราะว่าเขาจะดกสวยงามมากค่ะเนี่ยค่ะ
คุณที่ไม่ทราบว่า ถ้าขายเป็นกระถาง ๆ คนเขาซื้อไปแล้วเขาก็ไม่กลับมาซื้อ
ก็
ผลิตผลของเราอะสิคะ
เอาก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็แบบว่าลูกค้าบางคนเขาก็อยากจะปลูกเอง อยากจะดูแลเอง มันมีความภูมิใจนะคะ แต่ว่าก็มีคนที่แบบว่าเขาแบบซื้อแล้วเขาก็กลับมาซื้ออ่าพริกเม็ดพริกของเราอีกเหมือนเดิมค่ะ
ประเภทอื่น
คือคืออันนี้ส่วนมากเขาจะแบบว่าเก็บกินแต่ละวันค่ะ อันนั้นเขาจะใส่ฟรีซใส่อะไรไว้ แล้วก็มันคนละพริกค่ะ
ค่ะ
ค่ะประมาณนั้น
อ๋อโอเค ก็บางทีเคยได้ยินเหมือนกันว่า เออ เดี๋ยวนี้ปลูกกันเองได้
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คนนิยมวันนี้มีคนมาขนเยอะมากคือไปปลูกเองค่ะ
ค่ะ
ประมาณนั้น
แล้วไม่ทราบต้นละเท่าไรคะ
แล้วก็
กระถางเท่าไร?
ก็เอ่อกระถางละอันนี้กระถางละสิบค่ะ
ค่ะ
กระถางดำอ่าเจ็ดลิตรครึ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อ่าสิบแต่ว่ากระถางกระถางไอ้รุ่นนี้อะค่ะสิบสองตอนนี้นะตอนนี้นะคะ
ใหญ่หน่อยค่ะ ค่ะ
ก็สิบสี่ลิตร อันนั้นสิบสองค่ะ ณตอนนี้ก็คือราคานี้ แต่ทีนี้ถ้าเราดูแลแล้วเขาออกลูกออกผลแล้วก็ราคาอาจจะอัพขึ้นนะคะ
ใช่ๆ
เพราะว่าเราเราต้องดูแลเองเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ประมาณนั้น แต่พวกกระถางสีส้มทั้งหลายก็คือกระถางละแปดค่ะนะคะ
แปด สิบ สิบสอง ค่ะ
ค่ะพวกกระถางใหญ่